ภาษาล้านนาวันละกำสองกำวันนี้นะครับ ก็จะเสนอกำว่า กิ๋นเข้านะครับ เฮามาดูเลยนะครับ ตังบนนี้เขียนด้วยภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ ก็คือต๋ามสำเนียงกำอู้นะครับ โดยก๋านตี้เอาภาษาไทยนะมาสะกดเขียนนะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนา ออกมาเป๋นเสียงแล้วนะครับ ว่ากิ๋นเข้านะครับ หันก่อครับ กิ๋นเข้า ภาษาปริวรรตแบบตี้สามนั้น ถ้าบ่ได้ใส่จุดอย่างนี้นะครับ กิ๋นเข้า เข้านะครับ อันนี้เข้า หันก่อครับ คนทั่วไปก็บ่สามารถตี้อ่านได้นะครับ อันนี้คือต๋ามแบบฉบับของผมนะครับ ผมจะเอาจุดประดับไว้อย่างอี้นะครับ กิ๋นเข้า เสียงโทพิเศษนะครับ บอกว่า สำเนียงเจียงใหม่ หรือสำเนียงพะเยาลำปาง ก็เสียงโทพิเศษเหมือนกั๋นนะครับ เข้านี่นะครับ เรามาดูเลยนะครับ สมมติว่าเสียงโทพิเศษนั้น จะอยู่ในระดับสูงสุดก็จะอยู่ระดับหัวไม้โทนี่นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป๋นลำปางนะครับ กิ๋นเข้า เข้า จบแล้วนะครับ จบตี้นี่ครับ กิ๋นเข้า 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 เต้าโทพิเศษนะครับ โทพิเศษหนีบ่ออกเลยนะครับ ทีนี้มาเป๋นสำเนียงเจียงใหม่แล้วครับ เสียงแม่เจียงใหม่ กิ๋นเข้า ย้อยลงมาตางลุ่มนี่หน่อยนะครับ ย้อยลงมา ป๊นจากสูงสุดแล้วย้อยเสียงลงมานะ กิ๋นเข้า เข้า หันก่อ มันมีหางเสียงลงมา ย้อยลงมานะครับ แต่ถ้าเป๋นพะเยาหรือลำปาง หรือฝั่งตะวันออกนะครับ ล้านนาฝั่งตะวันออก กิ๋นเข้า จบแล้วนะ กิ๋นเข้า จบแล้วนะ กิ๋นเข้า เข้า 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 เสียงโทพิเศษนะ เข้าเสียงโทพิเศษนะ ก้า เข้า ก้า หันก่อครับ หนีบ่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจะเป๋นสำเนียงพะเยาหรือลำปาง หรือเจียงใหม่ ท่านหนีเสียงโทพิเศษบ่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปค้นหาวิธีเขียนเอาเองนะครับ ในส่วนตั๋วของผมนั้น ผมได้เอาจุดประดับไว้อย่างอี้นะครับ เพื่อหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ ถ้าเป๋นคนไทยหรือฝรั่งมาค่าอ่านแบบภาษาไทยนะครับ ก็จะต้องอ่านว่าเข้า เสียงโทพิเศษ หรือเข้า เข้า กิ๋นเข้า ก็สุดแล้วแต่เป๋นสำเนียงพะเยาหรือเจียงใหม่นะครับ อันนี้ท่านคงเข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาล้านนานะครับ กิ๋นเข้านะครับ ก็เขียนไปเลยนะครับ สะกดต๋ามภาษาล้านนาครับ กิ๋นนะครับ กิ๋น เสียงจัตวานะครับ ท่านจะสะกดยังไง เสียงจัตวานะครับ มาดูในตารางนี่เลยครับ มือใหม่นะครับ เสียงเอก เสียงโทพิเศษ เสียงจัตวา ใจ๊ตั๋วกะนะครับ ใจ๊ตั๋วกะนะครับ อักษรสูงนะครับ ตั๋วกะนะครับ เสียงสามัญ เสียงโทปกติ เสียงตรี ใจ๊ตั๋วกะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป๋นเสียงจัตวานะครับ เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วกะนะครับ เนี่ยตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ตั๋วกะนะครับ ไม้กินะครับ ไม้กิ ตั๋วนะสะกดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไว้เป๋นหางอยู่ตรงลุ่มนั่นครับ อย่างอี้นะครับ กิ๋นเข้านะครับ ไม้เก๋านะครับ ไม้เก๋า เฮามาดูเสียงก่อนนะ ก่อนท่านจะเขียน เอาไม้เก๋าฮู้ละ แต่จะเอาตั๋วคะก็ตั๋วคะละครับ เข้าเสียงโทพิเศษนะครับ โทพิเศษใจ๊ตั๋วอักษรสูงคือตั๋วคะนะครับ ตั๋วคะนะครับ เฮาต้องดูเลยนะ ตั๋วคะ ตั๋วคะก็ไม้ ถ้าเอามาเขียนอย่างนี้แล้วครับ มันเป๋น เห็นไหม เป๋นโคนะครับ เป๋นไม้เก๋าวาลี ไอ้ไม้โก๋วาลีนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นท่าน ไม้เก๋า ท่านจะต้องมีไม้ซัดนี่กำกับนะครับ ไว้หื้อว่า อ๋อ อันนี้เป๋นไม้เก๋านะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไม้ขอจ๊างไปนะ อ้าว ได้แล้วนะ กิ๋นเข้า ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบที่สองดูนะครับ ก๋านเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะ บ่เหมือนกับแบบตี้สามนะ หันก่อ มันคนละแบบนะครับ แบบตี้สองนี่คือก๋านตี้ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบ หื้อเป๋นอักษรล้านนาตังบนนี้นะครับ ก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นตวยนะครับ เผื่อมันสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น ก็มีก๋านบูรณะกำศัพท์ไปตวยนะครับ กิ๋นนะครับ กิ๋น กิ๋นก็ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะมาละ ไม้กินะครับ ตั๋วนะ หางนะสะกดนะครับ นะนะครับ หันก่อ เข้านะครับ ไม้เก๋นะครับ ไม้เก๋กับไม้เก๋าบวก ก็เป๋นไม้ก๋านะ ตั๋วคะนะครับ ไม้ก๋า ไม้สั้นนี่บ่ต้องเอามาแล้วนะครับ ไม้สั้นนี่บ่ต้องเอามาแล้ว ถ้าเป๋นแบบตี้นึ่งเปิ้นเอานะครับ เปิ้นเอามาทุกเครื่องหมายนะครับ อันนี้เฮาแบบตี้สองนี่เฮาบ่ต้องเอามาแล้วครับ ไม้โทอย่างเดียวนะครับ ไม้ขอจ๊างเป๋นไม้โทฮะ ก็ได้แล้วนะครับ เต้าอี้แล้วครับ เขียนเต้าอี้แล้วครับ ภาษาบ่ต้องมีจุดมีอะหยังแล้วครับ บ่ต้องมาแต่งอะหยังแล้วครับ เขียนเทียบมาเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วเนี่ย แต่มันจะยากต๋อนอ่านนะครับ ยากต๋อนอ่านเพราะอะไรครับ คนทั่วไปบ่สามารถอ่านเข้าถึงมาอ่านได้นะครับ มาอย่างเช่น สมมติว่าเป๋นคนไทยนะครับ หรือฝรั่งมังค่า หรืออะไรอย่างกระจ้างแหละ คนทั่วไปอะ เข้ามาอ่านก็อ่านว่ากินข้าว กินข้าว มันบ่กินเข้าอะครับ มันกินเข้า บนมา มันก็อ่านได้แค่กินข้าว กินข้าว เห็นไหมครับ มันเพี้ยนเลยนะครับ มันเพี้ยนสำเนียงเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ภาษาปริวรรตแบบตี้สอง เอาไว้หื้อคนตี้ฮู้ภาษาล้านนาเท่านั้นอ่านนะครับ เนี่ย ข้ออย่างเงี้ยนะครับ อ่านว่านะครับ อ่านโดยนึกเสียว่าตั๋วในนี่เป๋นนี่นะ ตั๋วกะนะครับ ไม้กินะครับ ตั๋วนะนะครับ หางนะนะ สะกดเนี่ยนะครับ ตั๋วขะนะครับ มาไม้เก๋านะครับ มาไม้เก๋า ไม้ขอจ๊างนะครับ อ่านว่ากินเข้า เห็นไหม หรือสำเนียงลำปางหรือพะเยา กินเข้า กินเข้า อันนี้ก็เหมือนกั๋น เห็นไหม มันจะได้แบบสาม แบบภาษาล้านนานะครับ แบบปริวรรตแบบตี้สอง ต้องอ่านแบบเดียวกั๋นหมดนะครับ ก็คือว่ากินเข้านะครับ อันนี้สำเนียงเจียงใหม่นะครับ ถ้าเป๋นสำเนียงพะเยา กินเข้า กินเข้า ก็เต้ากั๋นนะครับ ครับ วันนี้ก็มีเต้าอี้แล้วนะครับ